เร็ว
กินด้วยสิเหรอ กิน
ฮะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ขนมสิ
แต่เก่ามันกินอยู่
ติดตาม
อ่ะเร็ว
ให้มันหน่อยค้อนทานบ่กิน ให้บ่กินพ่อได้กินนะ
บ่
อืม
อ่ะน่ะ
กินบ่
บ่กิน
บ่กินบ่กิน
เออ ไปไปกิน
ไอ้แป๊บแป๊บ
กินข้าวบ้านอิ่ม
ฮะ
บ่กิน เลือกกินล้วน
พี่แป๊ะกินปะ
บ่กิน
เลือกเลย
บ่กินซ้ำ กระดูกไก่กินนี่เนาะ แมงก็บ่กินอย่างเงี้ย กินเลย กินเลยอร่อย
ห้องตื่นแล้วอย่างนอนยาวเลยนอนเมื่อยแห้งวันเสียเวลาป่วยเลยเนาะ
อืม อ้วน หลังเอ็นน้ำแข็งอ้วน
อุตส่าห์ไปเฮ็ดตากแดดแดดร้อนๆจนปวดหัวเบิด
เมื่อไหร่
ไปอยู่ไห้วะนี่
เมื่อไหร่แม่
นี่แหล้วแต่ว่าเฮาไปอันข้างนอกเฮาสิได้เอาเข้ากกเด้เนาะ ย้านมันเข้ากัดมันเนาะ
อืม อืม
บ่กัดหรอก มันโหยกันแล้วดิผู้ใดจะมากัด ว่าแต่มันอยู่บ้าน
มันสิแล่นนำก้นเฮาหั่นติ
เออ
รถเฮาออกไปแล่นนำก้นเฮาอยู่
ซื้อนั่นมาเลยมาได้
อืม
ซื้อตะไคร้มาเชื่อมกรงเลยเด้อ เห็นไหม
ห้อง ห้อง เขา
บอกเวลาเขาบ่อยู่อ่ะ
แล้วห้องเขาห้องแล้ว แล้วเดี๋ยวห้องแล้ว
แล้วเขาเฮ็ดรั้วแล้วแล้วก็ได้บ่ได้ขังมันดอกปิดประตูรั้วมันก็
อืม
อืม
บ่ดนดอก
ตูเรือนแป๊บเดียวขนาดเห็ดบ่บ่เกินสามมื้อสองมื้อสามมื้อแล้ว
ปรับ ที่ปรับหยังก่อน ปรับดินปรับหยัง
มันขึ้นลงกัน เฮ็ดงานกับบ่แล้วเพิ่นเนี่ยนอนหลับเมื่อเพิ่นเฮ็ดต่ออีกแล้วเว้ย เพิ่นเนี่ย
นอนดึก
หลับฮะ
นอนดึก
อืมเฮ็ดคลิปผมอยู่แล้วว่าเฮ็ดคลิปแล้ว
บ่นอนดึกสิครับทุ่ม
สองทุ่ม
นอนก่อนมาครับ บ่มีเวียกนอน
เฮ้ยเจ้าหลับจังเวียนที
อืม
ผมเฮ็ดงานผม เฮ็ดคลิปผมอยู่ แล้วลงคลิปแล้วขึ้นเด้อ รับรับปะเลย
ก็ประกอบอันเตาอบให้ในเด้อหาอยากกินย่างปลาเผา
อืม
สังกะสีมันคือเปื่อยวะแม่นสังกะสีบ่
ฮะ
สังกะสีมันหันไหมเนาะ คือเปื่อยวะบ่แม่นสังกะสีเด้อ
ตัวใดตัวเทิงมันบ่
อืม
ตัวเทิงมันเปื่อย เขาเอาแต๊บทางเขารื้อออกเขาเฮ็ดใหม่เขาติดไว้หั่นซื่อ เลี้ยวไปห้อยแต๊บเด้
หึ
เรือโคนหั่นนะขาว
แม่นบ่
อืมเขาเปลี่ยนทางเขาติดไว้หั่นเขาไปว่าไสบ่ ห้อยยาเก่าหั่นนะ
เออเออ บ่งามหรอก
เอาสีเก่ามาต่อหั่นนะ
บ่งามเป็นไดวะ
ฮะ
บ่งาม
อืมบ่งามมันซื้อใหม่ เขาเปลี่ยนซื้อใหม่มา เนาะ ของบ้านหลังคุณน่ะคือของผมน่ะคือของผมน่ะ ของพ่อหญิง
ผู้ลงคนเขา ลงทุนทาสีใหม่เด้น่ะน่ะจังซี้ทาสีใหม่ได้กันสนิมไปนำ
อ่ะ
ทาใหม่ดีกว่าเปลี่ยนเขาว่าซั่นเอาอีหลี
อืม
ทาใหม่เลย
มันรื้อนะจริงเนาะมันรื้อนะ เปลี่ยน
รื้อยากไปกว่าหั่นทาแล้วมันก็กันสนิมเด้ เป็นของใหม่แล้วบัดทาแล้ว เห็นเห็นหลายเจ้าอยู่ที่เขานะ
เอาของเฮาสิบ่ทาใหม่ได้อยู่บ่ซั่นน่ะ
อืมหัว
อันมันมันรุ่นหนาเด้นี่รุ่นหนาสุดเด้นี่
ฮะ
ได้
เฮือนเฮานี่แหมรุ่นหนาสุดเด้นี่
เออถ้า ข้างเทิงมัน มันมันออกไปสีออกก็สิ
มันได้เป็นแดงๆจังซี่ล่ะ
จัก
อย่างที่คือ
ว่า
คือบ้านหลังคุณ
จับเหลียวไปเห็นบ่เห็นแต่ข้างล่างมันก็งามเลยข้างล่างบ่
เบิ่ง
คือบ้านหลังคุณไหมหลังที่สอง
ข้างล่างงามอยู่แต่ เบิ่งในอันนั้นนะเบิ่งใน Google น่ะนะมันแบบนี้น่ะ
เออซื้อสีกันสนิมมาทาเลย บ่ต้องเปลี่ยนหรอก
มันมีสร้างรับเฮ็ดอยู่เด้เนาะ
โอ้ยเอาใส่ไม้ด้ามยาวๆนั่น
หมดแล้วเพิ่นขึ้นบ่ได้เจ้าของบ้านขึ้นบ่ได้
ใส่ลูกกิ้งนั่น อืม
พูดเลยหลังใหญ่ผมนะ
ก็จังว่าล่ะ ขึ้นได้ก็เอาบันไดยาวๆเนาะ
หัว
เราเราตกใจ บ่แม่นว่าอัน ขึ้นอันบ่ได้เด้อันแบบว่าขึ้นไปแล้วสูงแล้วตกใจหั้นนะ
เออ
แล้วย่างอันสกายวอล์กบ่ได้เนาะพูดไปโลด
อันนี้กล้าเบิดแล้วแต่หมายความว่าน้ำหนักเท่าไหร่บ่บ่คือผู้ จ่อยๆเด่นบ่
เออ
น้ำหนักเท่าไหร่ย่านมันพลาด
กำลังป้อมกำลังเขาตกกลาง เท้า เรื่องอะไรเป็นเสียงรถ เสียงขับรถ
แต่งจนเสียเนาะ
อืมก็บอกที่เหลือ
มาเคยตำรวจเจอทัน ที่แน่ๆล่อโพเสีย ล่อโพออกจากทุ่ม
แต่ตมไม่เอาละ กันตมบ่มีก็เอาเนี่ยคือมันว่า
ด้านอีสานนี่บ่ต้องห่วง
อืม
ไปทั่วประเทศบ่เจอมาเจออยู่แถวอีสานนี่ ทาสีใหม่ซ้ำของใหม่ล่ะ
บัดรถมาจับเฮาหั่นทะเบียนบ่มี
เออ
มันจี้มาจับเฮาหั่น
แม่นแม่นแม่น
อืม
บ่ต่อฮอดภาษี
อืม
มันเป็นรถเช่าว่าไปเด้
อืม
อ้างไปแล้ว
เนาะเซาก็บ่เซาบ่เสียภาษีติเอาสิเซามากันเด้อว่าหน้าเนาะ ไปหาเซารถนำมัน จากวัดมาขับก่อน
ที่สำคัญคือมันให้ปรับอยู่หั่นเลยแม่นบ่คันให้ใบสั่งมาบ่มีไผไปเสียดอกอีหลี
แม่น คันถ้า
ไอ้บ่เสียเที่ยเด้ก็ต่อภาษีเลยปกติ
มันจะให้ปรับอยู่หั่นมันจะเงินเข้าเขตมันเนาะ
แม่น
คัน
บ่คันคันใบสั่งร้อยนี่ ไอ้ก็บ่เสียเด้ปล่อยถิ่มเลย จักมันสะสมเท่าใดบ่
อัน คันถ้าเราใบสั่งมันสิก็ เรา มันก็ว่าคันเราสองร้อยบ่เสียกับหม้องเนาะคันเราเอาใบสั่งคันห้าร้อยสินะ
อืม
เออ
อืม โอ้เลี้ยงเลี้ยง
อืม มันมีสองราคาเลยบ่ชอบอันนี้ล่ะ
อืม
คันเราเอาใบสั่งมาไปเสียหม้องอื่นบ้านเราสิล่ะ
อืม
ห้าร้อยคันว่า
ห้าร้อยคันเสียอยู่หั่นสองร้อย
สองร้อย
อันนี้มันสตาร์ทมือบ่ได้สิหรอ
ได้
อ๋อคือสตาร์ทมือ
แบตเตอรี่มันห่าง
มันเสีย
แบตเตอรี่
บ่เดี๋ยวนี้ไหม
ได้เอาแบตเตอรี่มาใส่ก็ได้เท่านั้น
โอ้
แบตเตอรี่มันเสีย นี่เนาะผมจักแล้วตึงเลยเหรอ
อืม
ไม่ไม่เนี่ยมันต้องเนี่ย
ให้มันกินนะมันอยากกินบ่
โอเค โชคเนี่ยมันเสียย้อนเมื่อกี้ไอ้
อืม
เมื่อกี้บ่เมื่อกี้อ่ะแตกแล้วนะ
ไปล่างขัดดีๆมันก็อาจที่นั่นมองใดนั่นก็เอาสีสเปรย์พ่นก็ได้
เปลี่ยนโชคเปลี่ยนผ้าเบร เปลี่ยนสายพาน
ทะเบียนแท้ ทะเบียนกรุงเทพเนี่ย
สมุทรสาคร
ต่อบ่ล่ะภาษีบ่
เขาเสียจอย จอยเขาก็ได้
อันนี้ซื้อใหม่ดิมือสอง
เออ
รถอ่ะ
ขั้นใด
คันมอไซค์น่ะ
ซื้อไหมอ่ะ
อ๋อซื้อใหม่เลย
ซื้อลูกซ้าย
เออ
ที่ไปโรงเรียน มัธยม
เออ
ซื้อไว้กับบัญชี
มันบ่ขี่ติ
อืม
อ๋อมันขี่หยังไปซั่น
มันไงพ่อไปส่งเขาน่ะ
เจ้ ไกลบ้านบ่
หืม
จากจากโลไกลบ้านจากโล
จากโลห้าโลเนาะ ออกท่อเนาะ ห้าโลเนาะ
ห้าโลประมาณห้าโล เออบ้านเขาเฮ็ดเป็นล็อกเป็นล็อกสัดส่วนเนาะ
มานั่งเขา แม่สองมือแล้ว
อืม เราบ่ได้อยู่บ้าน
เจ้าได้ยังไงตัว เจ้าได้ยังน่ะ
อ๋อป้า
กบ อ่า
เอาเขากบเขามาขายบ่
บ่แล้ว เราไปยามไสมาบ่
บ่เราเอามาขายเราบ่ได้นอนนี้
เด้
เรานอนนา
นอนนานเลย
เออ
มีแต่เมียเรานอน
เนี่ย เนี่ยสูงเนี่ยครับ
<coughs>
กูตาใหญ่แล้วครับ เชี่ยวกับน้องต้นเหรอใหญ่นะ
อืม
ออกความกัน
แต่แถวบ้านเมีย
ฮะ
บ้านมันก็เฮิงก็ห่าง บ้านมันอยู่แปลงไผแปลงมันนะ
อืม
เป็นไร่เป็นไร่ไร่เลยเนาะ
อือฮึ
คือคือบ่อยู่ติดจังซี่ แต่บ้านอ้ายอยู่เกษตรนี่ติดกันเด้ติดแบบโอ้โหแบบคล้ายๆนั่นเลยอะติดกันเลยอะ
อืม
หม้องจอดรถแทบสิบ่มีจังซี้ คนอยู่ในอำเภอเกษตรน่ะซุมพ่อค้าแม่ค้าน่ะเขาบ่มีหม้องจอดรถเด้ เขาต้องไปหาเช่าเด้ มีรถแต่ต้องไปหาเช่า
<laughs> เออเนาะอย่างเนาะ
อืม บ้านเมียนี่กว้าง เป็นไร่เป็นไร่เลยของไผของมันเลยเนาะ แล้วที่เขาหลายทั้งพุ่นที่เขาหลาย ที่ปลูกที่ไผที่มันมันเป็นกระเฮิงกระห้างไป
อันนี้ <coughs> พ่อแม่แบ่งให้ก็แบ่งเป็นล็อกเป็นล็อกลูกได้มากก็ไปบ่รอดก็ขายขายขายมันก็เลยเป็นล็อกน้อยเนาะ
อืมมา
อ๋อ
มาน้อยลงเนี่ย
แต่ก็บ่บ่ถือว่าบ่น้อยหรอกก็ กว้างอยู่ที่ มันบ่แออัด
ที่จริงที่จริงที่แปลงนี้น่ะบ่แม่นส่ำนี้เด้ นั่นอันนี้ก็แม่นเด้เนี่ย
เด้อ
ตอนตอนข้อยเป็นสาวอยู่น่ะข้อยอยู่หลังนี้ล่ะ
อ๋อ
เอ้ยฮะ สุดทาง
อ๋อเพิ่นมาแบ่ง
เพิ่นมาเพิ่งมาขายวังแต่งงานกับพ่อต้นน่ะ
อ๋อ ผู้ใดผู้เฒ่าผู้เฒ่าขายบ่
ตา ตากับยายเพิ่งขาย
แพงบ่ตอนนั้น
อุ้ยแล้วขายหมื่นเดียว
ติ ซื้อที่นี่มีแต่ขึ้นไปหน้า แล้วก็บ่ต้องย้านหาย <laughs> ซื้อที่อันเนาะ
อืม
บ้านปลูกถิ่มไว้อันนั้นหายนี่หายเด้ที่บ่บ่ต้องย้านหาย
อืม
อืม
บ่ต้องห่วงเจ้าที่ บ้านนี่ลองบ่ได้มาจากสามปีดูมันสิอยู่คือเก่าบ่บ่กระจกหน้าต่างอิหยังไปเบิดแล้ว
โตะโซะเตเสะละติ
เออเขาแงะเอาไปเบิดแล้ว
อืม ที่นี่หั่น แม่นเขาม้างเอาหยังไปก็ยังเหลือที่แม่นบ่
แม่น
เนื้อมันบ่เฮ็ดบ่
ซ้ำกันกับสายาว่าอันเล่นการพนันล่ะเนาะเล่นการพนันที่หายไฟไหม้ที่ยัง
แม่นแม่นแม่น มีหยังเฮ็ด
บ่แม่น จุดบูดมัน มันคือมันคือเป็นแผล
เป็นฟรีเป็นหยังนั้น
ทำไมกัน
น้ำไหลบ่แห้ง
เอาละว่าแต่มันไหล
ชาวบ้าน นั่นด้านนั้น เอ่อในห้องน้ำมันไหลแห้งเขาไปปั๊มเหรอใช่
เอาไปสองมาผู้เดียว
ได้ยัง
โอ้
ใช่ไหน
โอ้ได้หลายแล้วน่ะ
โอ้
อืม
อยู่ไหนน้าวะ ลูกสาวนะ อาเถอะ
ได้หลายตัวแล้วน่ะ
ใช่ยังยังกัน โอ้ได้การเนาะนี่เนาะ พ่อโลบ่เม็ด
อ๋อ
อืม
เกือบสองโลน่ะหลายตัวแล้ว จะบอก
ให้น้าไปได้หลายเลย
อืม อ้ายบ่กินเนี่ย ปล่อยเราเนาะบ่อยากกิน
คลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ